ศึกวันลุมพินีที่ 126 เหมือนเดิมครับผมคัดมวยชอบมาฝากด้วยกันทั้งหมดเนี่ย7คู่นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มไล่ไปตามลำดับแฟน FC พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยฟังไปพร้อมกันเลยนะครับโดยคู่แรกเนี่ยเป็นอเลซิโอ มาเทต้าเจอกับปตทนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วครั้งนึงนะครับการเจอกันครั้งนี้เป็นการเจอกันในภาคที่2ครับเอาให้หายคาใจเลยนะครับคู่นี้เรทเปิดให้ปตทเนี่ยเป็นต่ออยู่3-2 ช่วงตัวเลยแหละครับคู่นี้ชกกันในพิกัด 147 ปอนด์นะครับน้ำหนักและค่าน้ำของทั้งคู่เนี่ยบอกเลยว่าผ่านนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งในรายการไทยไฟท์นะครับเป็นทางด้านของปตทนะครับที่ชนะไปแบบสะใจแฟนมวยชาวไทยจะพูดอย่างนี้ก็ไม่ไกลความจริงมากนักแต่คาใจเจ้าอาริซิโอมาลาเทต้าครับบอสชาตีจัดให้ครับภาค 2 ที่วันแชมเปี้ยนชิพเอาให้หายคาใจเลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างมวยซ้ายกับมวยขวานะครับซ้ายจากมาลาเทต้าขวาจากปตทครับคู่นี้ถ้าเรามองย้อนกลับไปตอนทั้งคู่ที่เจอกันในไทยไฟท์เนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่ายกแรกเนี่ยทางด้านของปตททำได้ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นอาวุธไหนก็แล้วแต่นะครับหมัดเท้าเข่าศอกทำได้ดีกว่าหมดเลยนะครับแต่พอขึ้นยก2มาเจ้าอาริซิโอมาลาเทต้าเนี่ยแก้เกมมาใหม่ครับออกมายก2เนี่ยอาริซิโอมาลาเทต้าเนี่ยมาใช้จังหวะ2ครับใช้ดักเอาในจังหวะที่ปตทเดินเข้าหาและเลือกดักด้วยกำปั้นซ้ายและหมัดแย็บขวาเรียกได้ว่าต่อย10หมัดเนี่ยเข้า11หมัดเลยก็ว่าได้ครับและพอขึ้นยก3นะครับรูปเกมเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับตอนยก2ครับและจบยกไปนะครับจนพิธีกรเนี่ยประกาศออกปากว่าจะมียก4หรือไม่เพราะรูปเกมเนี่ยมันดูสูสีเพราะว่า 2-3เนี่ยเป็นด้านของอเลซิโอที่ได้แต่1อย่างที่บอกครับปตทดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับแต่แล้วกรรมการก็ยกมือให้ปตทครับเป็นฝ่ายชนะไปนะครับและสำหรับมวยชอบคู่นี้ผมชอบไปที่อเลซิโอมาเลเทต้านะครับผมเชื่อว่าอเลซิโอมาเลเทต้าเนี่ยน่าจะเป็นงานยากของปตทยากกว่าตอนที่เจอกันในภาคแรกอย่างแน่นอนครับแฟน FC และแฟน FC แล้วครับในนี้มองยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาฟังกันหน่อยครับว่ามองในมุมเดียวกับแอดมินหรือเปล่านะครับต่อเลยนะครับต่อกันที่คู่ที่2ก็คือยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะเจอกับป้อมเพชรพานทองยิมนะครับคู่นี้เรทเปิดให้ป้อมเพชรเนี่ยเป็นต่อที่3-2 ช่วงตัวนะครับคู่นี้น้ำหนักและค่าน้ำผ่านด้วยกันทั้งคู่นะครับชกกันในพิกัดฟลายเวทนะครับคู่นี้อย่างที่รู้กันดีนะครับดราม่าผลการตัดสินในการเจอกันในภาคแรกนะครับแฟนมวยส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าป้อมเพชรน่าจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ คู่นี้นะฮะอย่างที่ผมได้วิเคราะห์นะครับเพราะว่ามีดราม่าผมก็ย้อนกลับไปดูเทปหลายครั้งหลายคราวอยู่เหมือนกันครับคู่นี้เริ่มต้นตั้งแต่เสียงระฆังดังมาเนี่ยผมว่าเป็นทางด้านของป้อมเพชรนะที่เปิดเกมบุกรัวออกอาวุธเข้าใส่นะครับทำให้ผมอึ้งทึ่งเสียวอยู่นานอยู่เหมือนกันครับเอ้ยผมคิดในใจเอ้ยนี่มัน new ป้อมเพชรนี่หว่ามันไม่ใช่ป้อมเพชรคนเดิมทำไมมันเป็นป้อมเพชร new version วะนะครับแต่ถ้าสังเกตดูดีนะครับช่วงกลางยกนะครับช่วงกลางยกแรกเนี่ยเปลี่ยนจากป้อมเพชรกลายมาเป็นยอดเหล็กเพชรเป็นฝ่ายเดินบ้างครับป้อมเพชรก็มีอาการเป๋เซให้เห็นมีวูบวาบให้เห็นอยู่เหมือนกันนะครับแต่ป้อมเพชรก็มาได้ก้านคอช่วงท้ายๆจะหมดยกแรกอยู่แล้วนะครับทำเอา ยอดเหล็กเพชรเป๋แยงเซไปก่อนที่จะจบยกแรกไปนะครับแต่ขึ้นยก2ครับมันเป็นเกมที่ทั้งคู่เนี่ยหนังคนละม้วนเลยนะครับทั้งคู่ไม่มีใครยอมถอยให้กันเลยนะครับไม่เรียกได้ว่าชนิดที่แบบค่าทีเองทีค่าทีเองทีถามว่าเรื่องออกอาวุธความถี่เนี่ยอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ป้อมเพชรนะครับที่ขยันออกมากกว่าแต่แปลกนะครับตรงที่ยอดเหล็กเพชรโดนแล้วนะครับไม่ว่าจะโดนกี่หมัดก็แล้วแต่นะครับทนได้นะครับแต่พอยอดเหล็กเพชรนะครับออกทีไรถ้าดูดีๆนะ ป้อมเพชรเนี่ยมีเอียงมีวูบวาบให้เห็นตามแรงหมัดของยอดเหล็กเพชรที่ออกไปนะครับ พูดตรงๆนะยก2เนี่ยเป็นยกที่ให้คะแนนประเมินคะแนนยากที่สุดเลยนะครับแต่พอขึ้นยก3เนี่ยนะครับเป็นป้อมเพชรที่ออกมาชิงบุกเดินเลยนะครับไม่ให้ยอดเหล็กเพชรได้มีโอกาสเดินหรือตั้งหลักเลยนะครับหนักมากครับบุกหนักจริงๆนะครับจนมีช่วงมาได้กำปั้นขวาตรงทำให้ยอดเหล็กเพชรมีอาการเป๋และเมานิดๆนะครับแต่ก็ปิดเกมไม่ลงนะครับและภาคนี้นะครับถ้าเทียบกับภาคก่อนต้องบอกเลยนะครับว่าป้อมเพชรเนี่ยมีวิวัฒนาการที่ดีเป็นอย่างมากนะครับและมันทำให้ผมอดคิดว่าภาคนี้นะครับที่จะเดือดกว่าภาคแรกแน่ๆครับคู่นี้ครั้งนี้ผมชอบไปที่ป้อมเพชรนะเพราะผมอดไม่ไหวจริงๆที่จะเห็นวิวัฒนาการของป้อมเพชรพานงยิมที่ซ้อมอยู่กับเสี่ยแขกครับเรทเปิดมาให้ป้อมเพชรต่อ 3-2 แต่ก็จิ้มไปที่ป้อมเพชรนะฮะ ต่อกันที่คู่ของพี่ 3A เจอกับตุยลินทัศน์นะครับคู่นี้พี่ 3A เนี่ยอายุ 41 แล้วนะตุยลินทัศน์แค่ 22 เองพี่ 3A เนี่ยเสียเปรียบรูปร่างช่วงชกนะพี่ 3A เนี่ย170 ตุยลินทัศน์เนี่ย100ประมาณ 74 75 นะครับคู่นี้ในกติกามวยไทยถามว่าพี่ 3A ชกไว้ล่าสุดเมื่อไหร่นะครับพี่ 3A ชกไว้ล่าสุดเนี่ยตอนเจอกับเจ้าอักลามคาเมดี้คู่นี้ตุยลินทัศน์ต้องบอกแบบนี้ครับเขาคือนักชกที่สดแล้วก็พุ่งแรงมากๆในชั่วโมงนี้จริงๆชนะน็อกโชคปีชาคนที่ว่าแข็งๆเนี่ยชนะน็อกมาชนะน็อกกิจเพชรคนที่ว่ามีฝีมือใช้จังหวะ 2ได้ดีนี่ก็ชนะน็อกมานะครับ มวยคนนี้ครับมวยตัวนี้ไร้ตำราของจริงนะครับตุยลินทัศน์ไม่เหมือนพม่าตัวอื่นนะครับคู่นี้ความเร็วพี่ 3A ไม่เป็นรองนะแต่พี่ 3A เป็นรองเรื่องของสังขารนะครับมีผลอย่างแน่นอนบนเวทีเพราะฉะนั้นเนี่ยตุยลินทัศน์เนี่ยเขาเป็นมวยที่ไม่แพ้มวยฝีมือคือเป็นมวยพม่าที่ไร้ตำราของจริงครับผมมองว่าคู่นี้เนี่ยคือโจทย์ยากของพี่ 3A เลยคู่นี้ผมมองอย่างนี้ครับฝีมือเนี่ยพอกันแต่ 3A เนี่ยเสียเปรียบเพราะว่านานครับบอกเลยครับว่านานบนเวทีเนี่ยกว่าจะจับทางพม่าตัวนี้เจอนะครับเพราะว่าทรงมวยพม่าตัวนี้เนี่ยมันไร้ตำราแต่ตรงกันข้ามกับพี่ 3A ครับเพราะว่าพม่าตัวนี้เนี่ยเคยเจอพวกมวยฝีมือที่เป็นนักชกไทยเนี่ยมาแล้วหลายคนนะครับอีกทั้งเนี่ยยังไงเกมนี้ก็บทเบียดเสียดสีกันเกิน2ยกอย่างแน่นอนครับคู่นี้ผมว่าถ้าเกมผ่าน2ยกไปร่างกายคือคำตอบครับเพราะฉะนั้นแล้วตุยลินทัศน์คนนี้แหละครับไม่แพ้พวกมวยฝีมือและมีวิธีการชกและมีวิธีการเข้าทำที่ฉลาดมากๆครับฟันธงครับ ตุยลินทัศน์ครับถึงแม้ว่าเลทจะเปิดมาเป็นรอง 5-4 นะครับแต่ก็ชอบมวยรองไปที่ตุยลินทัศน์นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับศึกนี้ผมคัดมาให้ 7 คู่ แต่ว่า 4 คู่ก่อนหน้านี้ผมได้วิเคราะห์เป็นคลิปย่อยๆ ไปแล้ว เพราะ fight card มันออกมาทีละคู่ทีละคู่นะครับเดี๋ยวผมจะทวน 4 คู่ให้ฟังกันอีกทีนึงนะครับคู่แรกเนี่ยเป็นทางด้านของเสกสรรเจอกับเสือแบ็กนะคู่นี้เลทเปิดต่อให้เสือแบ็กเป็นต่อที่ 5-4 เจอกันในพิกัด 140 ปอนด์คู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งครับที่จะตัดสินกันด้วยพละกำลังและความแข็งแกร่งความแข็งแรงเพราะว่าทรงมวยแบบเสกสรรเนี่ยผมดูแล้วนะครับฟอร์มของเสือแบ็กเนี่ยไม่แพ้มวยทรงนี้นะครับและชอบไปที่เสือแบ็กนะแล้วก็เมืองไทยเนี่ยเจอกับคาเซมเนี่ยเลทเปิดให้เมืองไทยเป็นต่อ 3-2 นะแต่ผมว่าเมืองไทยเนี่ยเจองานยากครับเพราะว่าหมัดของคาเซมเนี่ยค่อนข้างอันตรายและแข็งแกร่งและคมมากๆเมืองไทยถึงแม้ว่าจะมีน้ำอึดน้ำอดน้ำทนที่ดีนะครับแต่ปฏิเสธไม่ได้จริงครับว่าในมุมมองความคิดของผมเพียงคนเดียวนะผมว่าคาเซมเนี่ยคือโจทย์ยากผมมองต่างเรทนิดนึงนะครับแล้วก็ชาโดเจอกับดิวเมืองหยางเนี่ยเรทเปิดให้ชาโดเป็นต่อ 3-1 นะครับถึงแม้ว่าชาโดจะชกในกติกามวยไทยเป็นครั้งแรกแต่เรทก็กล้าต่อ 3-1 ก็อย่างที่บอกครับชาโดเนี่ยเตะได้หนักจริงๆนะครับแต่ก็อย่าประมาทหมัดของหลิวเมืองหยางไปครับแต่ยังไงยังไงก็เชียร์ไปที่ชาโดเองก็แล้วกันนะครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่คู่ของอีเลียสเจอกับนาบิลนะครับคู่นี้อย่างที่บอกครับเรทเปิดให้นาบิลเป็นต่อ 4-1 ก็อย่างว่าแหละครับระยะของนาบิลเนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคของนักมวยทุกคนเลยใน ONE นะครับเพราะนาบิลเนี่ยไม่เฉพาะสูงอย่างเดียวนะครับมีทั้งความเร็วมีทั้ง head movement ที่ดีนะครับแล้วก็มีทั้งสายตาที่ดีจังหวะ 2 ก็ดีจังหวะแรกไม่ต้องพูดถึงครับเพราะว่าระยะมันได้เปรียบอยู่แล้วครับโอเคครับสุดท้ายคลิปนี้นะครับวาจาใดผิดพลาดไปเนี่ยขอโทษขออภัยไว้นะคลิปนี้เลยนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ